And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.
ก็ฮัลโหลครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับสู่ช่อง Sunshine ที่ดีที่สุดของทุกคนเลยครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้มาอัดคลิปหน่อยในเวลาเก้านาฬิกาแล้วทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟโปเกมอน Ultimate หายากโปเกมอนเซิร์ฟนี้ เออ มาสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยเดินมาเลยครับ ตรงมาเลย มาดูตรงนี้ก่อน นี่เป็น League Battle ก็เลยเวลามาแล้วแหละ ไม่ต้องไปลงแข่งหรอก ก็ใครจะลงก็ได้นะ รอจัด ส่วนนี้ก็เป็นแท่นบูชาที่ดีที่สุดครับ ก็ที่แจกของ อ่ะสองประมาณ
แอดเขาจะเอาป้ายมาติดนะไม่ได้แจกของ
สองทุ่มกะ สองทุ่มครึ่งนะ น่าจะแจกตรงเลยเลยหน่อย
ส่วนใหญ่มีเทพแจกนะ
อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทางไปตรงนี้ก็จะเป็น warp สร้างบ้าน home zone สร้างบ้าน ก็น่าจะรู้จักกันนะครับ อันนี้ก็เป็น enchant กับทั่ง
โซนแจกของ
และโซนแจกของท่อนที่ของฟรีครับ อ่ะ โปเกบอลฟรีก็คือ Ultra Ball Great Ball แล้วก็โปเกบอลนะ ครับ
รับได้ทุกสามสิบนาที
สามสิบนาที อันนี้ก็เป็น candy อ่ะ อันนี้รับได้หนึ่งชั่วโมง protect ก็คืออันนี้ห้าห้ามา เดินตรงมาทาง พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เลี้ยวซ้าย จะเจอ sell selling อ่ะ เออ มาสมิธเลย ก็ใครที่หาตังก็ต้องคือต้องมีอันนี้ ต้องมีพวกผัก ผัก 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 แต่คนส่วนใหญ่เขาเน้นปลูก เอ่อ ฟักทองกับ เอ่อกระบองเพชร ถ้าใครว่างหน่อยก็นั่งขุด เออ หินโคเนี่ยชุดหนึ่งอ๋อตาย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  โคชุดหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะ ผมว่าคุ้มนะ แล้วก็เนี่ยเหล็กสามร้อยชุดหนึ่งห้าร้อยทองห้าร้อยชุดหนึ่งเพชรชุดหนึ่งพันหนึ่งเดี๋ยวมาเล่านี่หายากเหมือนกันนะ ไป ก็พยายามหาตังค์ครับ ทุกคนไม่มีใครเกิดมาแล้วรวย พุมพามพุมพามครับ อ่า แล้วก็จุดนี้ก็จะเดินลงมาเป็นโปเกมอน center เอ้ยแหลกแหลกแหลกเป็นที่ trade โปเกมอนกับ trade โปเกมอน ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นคำสั่งยศเฉยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งยศโปเกมอน Watcher ก็ร้อยร้อยห้าสิบมั้ง เออ แล้วก็ไฟล์ edit ก็คือไฟล์บินดี้บูม เออ ไฟล์ก็คือไฟล์นะ เป็นไฟล์ธรรมดา อันนี้ก็เป็น legendary set home ได้สามที่ back ไปกับคำสั่ง my โอเค จบแล้วตรงนี้ส่วนตัวนี้จบแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นหิน mega เออ หิน mega ก็ถ้าเราเติมเงินแล้วเราก็จะได้หินมาให้เรามาแลกนะ แลกอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย
แต่ถามว่า ถามว่าไอเทมแรกหินมันกล้าหายอันไหนคือตังเติมร้อยห้าสิบบาทสามร้อย
เออหิน mega แลก ใช่ สองละร้อยห้าสิบสามร้อยนั่นก็ได้นะครับ นี่ ถ้าเติมร้อยห้าสิบมันเราจะได้ตัวนี้มา อ่า ตัวนี้ ใช่ แล้วก็ไปแลกกับหิน mega ตัวนี้ ผมว่าคุ้มนะ
แต่มันเป็นร่างแค่นี้
เราจะไปนั่งใช้นี่ไอ้ใช้นี่ตัวนี้มันเอาจากไหนมันวะ
ก็เติมร้อยห้าสิบบาทนั่นแหละ
ใช่เหรอมึงเติมไหมเหรอ
ใช่
อ้าวเออวะ นี่จะเป็นกิจกรรม โปเกมอนตำนานกับเทพ
แลกเทพ
เรียกเทพกับตำนานนะครับโอเค
ซึ่งถามว่าเทพตัวนี้อย่างไหนบางทีแอดจะแจกอะ
ใช่แอดจะแจกส่วนใหญ่ก็แอดจะแจก ส่วนใหญ่นะ
แจกเทพหลายตัว
ส่วนใหญ่จริงๆเลยนะ
แล้วก็ให้เราแล้วก็ให้เราโหวตว่าเราจะเอาเทพอะไรกัน
ใช่ ขึ้นอยู่กับแอดครับแล้วขึ้นอยู่กับเราอันนี้แอดมินเป็นกันเองอันนี้ก็เป็นที่ลด ลด อี วี ก็ลดเลเวลเออนั่นแหละครับ
ที่ซื้อผลที่ซื้อพวกบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่ใช่เหรอวะมันไม่น่าเออนั่นแหละ ลดผลไม้ลดอีเวลแล้วก็เป็นกำไรเอามีทิกไม่ใช่ กำไรเก็บ อี เอ็กซ์ พี เลเวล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 ไข่นี่ก็ ค่าพวกธรรมดาเดี๋ยวก็ drop เองครับไข่อะจริง แล้วก็จะขาย protect นะครับ อ่าห้าคูณห้าสองพันสิบคูณสิบ ห้าพันยี่สิบคูณยี่สิบเก้าพันหมื่นแปดพันเอ้ยหนึ่งหมื่นแปดสามสิบคูณสามสิบห้าสิบคูณห้าสิบห้าสิบ point ซื้อได้บนเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับผม มาตอนส่วนตรงนี้คือจุดสำคัญของไคลแม็กเลยครับ ใครที่เข้ามาแล้วเออ ไม่รู้นะว่าตรงนี้ฟาร์มเวลตรงไหนคือฟาร์มตรงนี้นะอย่าไปฟาร์มพวกตรงนู้นพวกข้างนอกอ่ะมันได้น้อย เวลห้าห้าคือยังไงก็คือแบบเอาตัวกากๆเนี่ยที่เราได้อ่ะก็คือตีอย่างนี้ไป อ่ะ เออตีได้มันก็ได้แหละเออตีไปครบหรือใครจะมีวิธีที่ทีกว่านี้ก็คือมาเวลห้าสิบแล้วถ้าสมมติว่า มีโปเกมอนโหดอ่ะเออหรือว่ามีเพื่อน support หรือแบบเออชุกชักจูงเพื่อนมาเล่นน่ะเออ อ่ะสมมติว่าเนี่ยไอ้บูมให้เทพผมมาคือตัวนี้สมมติว่ามันให้ตัวนี้ผมมานะเออ ผมก็เออเวลตันพลังโหดผมก็ปาตัวนี้ใส่เนี่ยปาตัวเวลธรรมดากากๆใส่แล้วเปลี่ยนโปเกมอน เปลี่ยนเป็นเอ่อลูคาริโอเฮ้ยมึงเอายุงออกมาดิตำนานเกิน แล้วก็ one shot มาเลยครับเห็นไหม เราจะได้เวลที่โคตรจะเยอะเลย เนี่ย ทำได้ทีละครั้งนะครับขยันขยันครับ ไปส่วนตัวนี้ก็ กล่อง mega มันจะมีทุกอันเลยใช่ไหมว่าหินอันนี้
ใช่มันจะมีทุกอันเลยหินเมกา
มันจะขึ้นอยู่กับดวงของเราครับ
แล้วแต่แล้วแต่ดวง
ใช่แต่เผื่อได้ mega เรคอนซ่าเป็นแค่หินนะ
กล่องละสามหมื่นบาทนะถ้าใครอยากถ้าใครอยาก
สามหมื่นบาทง่ายๆใครขยันหาตังก็ได้นี่เป็นเทพขายประจำเซิร์ฟคูป้ากาตัวอะไรไม่รู้ นี่ก็ ที เอ็ม ที เอ็ม คืออะไรก็ skill แต่ละตัว ห้าพัน บาทผมว่าคุ้มนะ ถ้าเอาไปแลกจริงๆอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น ที เอ็ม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  เยอะแยะตามที่เราอยากได้เออ ไปส่วนตรงนี้เอาตรงไหนก่อนตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่คล้ายๆเหมือนแบบ บอสเกิดอะเออบอสเกิดบอส spawn เข้ามาตีตรงนี้ ก็จะมีคนมานั่งดู เราขาดเหลืออะไรนะ เอ่อ home zone ก็สำหรับ home zone ก็มีสามสามสามราคาแล้วสามราคาคือห้าพัน เอ่อหมื่นหนึ่งสามหมื่นสามหมื่นจะแบบกว้างๆหน่อยเกือบห้าสิบห้าสิบแบบผมบอกไม่ถูก โอเค แล้วถ้า จะแบบ เออ ถามว่า แล้วตังหาไงก็ปลูกผัก ปลูกพืช ขายของนะครับ ก็เทอมนี้ก็มาเล่นกันได้ไม่มีใครว่านะครับ สนุกสนานจริงๆครับ แอดมินก็แจกของ อันนี้เรื่องจริงนะ แอดมินแจกจริงๆนะ เนี่ย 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 ไม่ได้เติมหรอกจริง แอดมินแจก ก็ไปปั้นเอาแล้วแต่นะครับ มันจะแจกที่ตรงป้ายนี้เวลาสองทุ่มกับสอง สองทุ่มครึ่งนะครับ โอเค ก็ธรรมดา อะไร เออ นี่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  อันนี้ อันนี้ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ ลืมรีวิว ลืมรีวิว นี่ top up top up โปรโมชั่น
อันนี้คือ อ่า เทพ เทพ เทพโปรโมชั่น
เออ ที่โปรโมชั่น
แอดเขาจะ มันจะมีโปรโมชั่นมาแล้วแอด ถ้าเติมเราก็สามารถมาแลกเทพได้ตรงนี้
ใช่ เราสามารถแลกเทพได้ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในเว็บอีกทีนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนในเว็บเลยนะครับทุกคน อ่า เอาต้องครับผมเปิดเว็บกัน อันนี้ นี่สมมติอันนี้เป็นเว็บนะครับ นี่ สมัครสมาชิกก็สมัคร ได้สอง ไอ ดี ต่อเครื่องหนึ่งนะครับ โอเค มาหน้าร้านค้าเลยครับ ถ้าสมัครแล้ว
ไม่
ยศ
ไอดีดอกเครื่อง
เออ ไอ ไอ สอง ไอ ดี ต่อเครื่อง หนึ่ง เออ ใช่ นี่ก็ Pokemon Watching Watcher เออ Watcher Watching มันต้อง ไอ เอ็น จี ขอโทษครับ ขอโทษ อันนี้จะเป็นแรงที่แต่ละคนอยากได้ก็แนะนำให้เอาไปซื้อ Edit นะครับ ช่วงนี้เติมคูณสองอยู่ด้วย กำไรเมกา อันนี้ซื้อๆไปใส่เท่ๆนะครับ นี่ ช็อปก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นโปเกมอนตำนาน ตำนานครับ ตำนาน ไปดูยศ นี่ ไอทงไอเทมก็ประมาณนี้ ส่วนว่าสมมติว่าเติม ห้าสิบ เอ้ย ห้าสิบ ซื้อ เอ่อ สมมติ ห้าสิบคูณสองได้แรงอันนี้ ยศ อันนี้ ไม่คุ้มครับ โอเค มานี่เลยครับ โปรโมชั่น ห้าสิบบาท นี่ตัวกบเมกากับไอ้นี่ นี่ ร้อยห้าสิบ ที่บอกว่าได้หินเมกา ก็คือเอาใบมาแลก สามร้อย ก็ได้ครับ แล้วแต่โปรโมชั่นที่เราชอบ โอเค ส่วนเติมเงินก็ เออ ประมาณนี้ครับ เติม True Wallet กับ KBank ก็ทักเพจแอดมินนะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันจะเด้งขึ้นไปที่เพจ โอเค ดาวน์โหลด ส่วนดาวน์โหลดนะครับ เออ อัดอยู่ปะวะ เออ สมมติว่า สมมติว่า เออ มีคนหนึ่งอะอยากเล่นนะครับ ชื่อถือว่านายเออยากเล่น แต่นายเอโหลดแล้วเล่นไม่ได้ นายเอต้องไปเช็คที่ครับในแอป Data เออ ว่านายเอมีไฟล์เก่าของเกม Minecraft อยู่หรือเปล่า ถ้ามีลบทิ้งตั้งแต่ขยะเลยครับ ลบไปเลย ลบแบบหายไปเลย แล้วก็โหลด แล้วก็ติดตั้ง ห้ามย้ายไฟล์นะครับ โหลดไว้สมมติว่า เราใช้ Google Chrome โหลดเนี่ย เออ Google Chrome โหลด แล้วมันเด้งกันไปในไดซี ดาวน์โหลดไดซี กดดาวน์โหลดไปเลยครับ แล้วก็ติดตั้งแล้วค่อยลบตัวติดตั้งนะครับ สมมติว่าเข้าไม่ได้ เออ เข้าเกมแล้วเด้ง หลุด ขึ้นว่า Java ลบ Java ตัวเก่าออกแล้วโหลด Java สองตัวนี้นะครับ หกสี่กับสามสอง ถ้าใครไม่รู้ก็คืออะไรก็นี่ครับ มาเดสก์ท็อป คลิกดิสคลิกขวาที่ This พี ซี Property แล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ว่าของคุณอะไร หกสิบสี่ หรือ สามสิบสอง ค่าของคุณหกสิบสี่ก็โหลดหกสิบสี่ สามสองก็โหลดสามสองครับ ถ้าเล่นได้ก็สนุกครับ อีเวนต์เติมเงินคูณสองถึงหนึ่งมีนาคมเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ